สำหรับรูปแบบของการประดิษฐ์กระทงนับวันก็ยิ่งหลากหลายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าต้องคำนึงถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม่สร้างมลพิษให้แม่น้ำลำคลองเป็นสำคัญนะคะ ซึ่งในปีนี้วัสดุธรรมชาติที่นำมาทำกระทงจะมีอะไรบ้าง ติดตามได้จากคุณอัยราพุ่มพวงค่ะ พาไปสำรวจย่านปากคลองตลาดค่ะ
ลอยกระทงเป็นประเพณีที่ชาวไทยยึดถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานเพื่อบูชาและขอขมาต่อพระแม่คงคาหลังจากที่ได้ใช้น้ำในการดื่มกินรวมไปถึงทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำลำคลองหลายปีที่ผ่านมาด้วยปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมส่งผลให้ประชาชนใส่ใจในการเลือกใช้วัสดุที่นำมาทำกระทงมากขึ้นวันนี้ผมมีโอกาสเดินทางไปพูดคุยกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าย่านปากคลองตลาดต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าวัสดุยอดนิยมยังคงหนีไม่พ้นใบตองและหยวกกล้วยซึ่งราคาขายก็ไม่ได้ขยับขึ้นมากนัก ส่วนกระทงที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติอื่นๆอาทิเปลือกข้าวโพดหญ้าแห้งและเปลือกมะพร้าวมีรูปแบบให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นรูปเต่าหงส์หรือดอกไม้แต่หากใครต้องการกระทงขนาดใหญ่รูปแบบสวยงามก็สามารถสั่งทำเป็นพิเศษได้และก็ยังมีวัสดุน้องใหม่ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเพิ่มเข้ามาอีกด้วยครับ
แต่ปีนี้มีผลิตภัณฑ์อันใหม่ที่เป็นวัสดุธรรมชาติเช่นกันก็คือไม้สโหนนะคะไม้สโหนที่ต่างกับผักตบชวาก็คือว่าเขาน้ำหนักเขาจะเบากว่า ผักตบชวานี่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเวลาที่ลอยแล้ว แล้วก็กำจัดเนี่ยมันจะเน่าเสียทำให้แม่น้ำลำคลองเราเน่าเสีย แต่ส่วนของไม้สโหนนี่จะไม่เน่านะคะ จะลอยน้ำแล้วก็จัดเก็บได้ง่าย
รำวงวันลอยกระทง
รูปแบบการนำไม้สโหนมาทำฐานกระทงไม่แตกต่างจากการใช้ผักตบชวานั่นคือหั่นเป็นท่อนแล้วมัดรวมกันให้ได้ขนาดตามต้องการจากนั้นจัดการห่อทับด้วยใบตองอีกทีเพื่อความสวยงามครับ
และนี่ก็คือกระทงครับที่ฐานของมันทำจากไม้สโหนจะเห็นได้ว่ามีน้ำหนักเบาครับแม้ว่าจะมีขนาดใหญ่ขนาดนี้เบาจนสามารถถือได้ด้วยมือเดียวเลยล่ะครับ
และหากในบางพื้นที่มีการจัดงานวันลอยกระทงในแหล่งน้ำที่มีปลาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากกระทงขนมปังก็ยังคงได้รับความนิยมไม่ตกเทรนไปเพราะนอกจากจะได้ลอยกระทงแล้วยังเป็นการให้อาหารปลาไปในตัวอีกด้วย
และอย่างที่เห็นนะครับว่าในปีนี้กระทงที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติมีให้เลือกหลากหลายมากขึ้นจึงนับเป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะลอยกระทงพร้อมกับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันมีโอกาสที่จะเลือกวัสดุไปใช้สำหรับลอยมากขึ้นด้วยเช่นกันปรัตกรหานขุนทศถ่ายภาพอัยราพุ่มพวงรายงาน
ลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะ